สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามาพ้อกันตอนแลงๆ ครับ โดยมาก่อไฟไล่ยุงให้แพะครับ ซึ่งกองไฟที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นหญ้าที่เพิ่นดึงออกมาจากราง แล้วก็ที่มันหก มันไอ้นั่นไปตามพื้นนะครับ ก็กวาดๆ แล้วก็เผา พอเผาได้ที่แล้วก็จะเอาขี้แพะโปกอีกเทื่อหนึ่งครับ เพื่อจะให้เพิ่นอังแล้วก็มีควัน มีกลิ่นไล่พวกแมลงยามคืนครับ บ่ว่าจะเป็นยุง พวกเหลือบ พวกริ้นจั่งซี้ อันนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้ดีครับ สำหรับขี้แพะ คือบางท่านเพิ่นก็อาจจะเจาะเป็นปี๊บ เป็นถังกิโลนะครับ ถัง 200 ลิตร เพื่อจะเป็นเฮ็ดเป็นเตาเผา คือในส่วนนั้นก็ดีกันครับ แต่ว่าผมสะดวกในลักษณะจั่งซี้ ผมก็เฮ็ดลักษณะจั่งซี้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ระวังนะครับ เกี่ยวกับพวกไฟเพิ่นจะลงจะลามอิหยัง เราก็ต้องขุดเอาพวกขี้แพะอิหยังออกรอบๆ บริเวณครับ เราต้องเฮ็ดเป็นแนวกันไฟไว้คือกัน เพื่อป้องกันบ่ให้ไฟลามไป ซึ่งถ้าหากว่าไฟลามไปจุดอื่น ก็อาจจะเป็นการเผาโรงเรือนก็ได้ครับ นี่คือข้อควรระวังสำหรับการจะก่อไฟไล่ยุงในลักษณะจั่งซี้ครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งรอให้เพิ่นได้ที่ ผมก็จะเอาขี้แพะมาโปะอีกเทื่อหนึ่งครับ เห็นบ่ เพิ่นเริ่มจะลงมาหากองไฟแล้วครับ เพราะว่าหน้านี้หน้าฝนครับ ยุงอิหยังก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ก็ซ่อยได้ในระดับหนึ่งครับ อาจจะบ่ได้ 100% แต่ก็อยู่ประมาณสัก 60-70 ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ส่ำนี้ เริ่มควันได้ที่แล้วครับ มาค่ำแหน่ครับมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่งเลิกงานมา แต่ก็คือกิจวัตรผมก็จะเป็นจั่งซี้นะครับ ก่อนเลิกงาน เอ้ย หลังเลิกงานแล้วก็ก่อนไปทำงานตอนเช้า หลังเลิกงานตอนแลงก็จะมาเบิ่งคอกพงคอกแพะก่อน ค่อยจะไปเฮ็ดงาน อาจจะบ่ชัดแหน่นิดนึงนะครับ บ่ชัดอีหลีพู้นล่ะ อาจจะออกมัวๆ แหน่ แต่จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมแหน่ครับ บ่หยังหลายนะครับ ขอแค่เบิ่งคลิป แล้วก็ซ่อยกดไลค์กดแชร์ ถ้าหากยังบ่ติดตามก็กดติดตามให้ เพื่อเป็นกำลังใจครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ